นะ เออ สวยสวยเลยนะครับสวยเลยนั่นแหละนั่นแหละสวยเลยโอ้โหนั่นแหละครับ สองพันสองร้อยแปดสิบหก มาอีกนั่นเลยครับหกร้อยสี่สิบมาอีก ไหลไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบมาอีกอือนะฮะ โอ้โหคือแบบลายมันดีมากนะฮะ โอ้ถ้าแบบคูณมันสูงกว่านี้นิดนึงนะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าครับจะได้ขนาดไหน สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับเกมนี้เลยนะครับ Thai River Wonders นะครับน้ำมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะฮะก็ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมมาอัปเดตเกมนะครับผมโอเควันนี้ก็กลับมาย้ำกันอีกแล้วนะครับกับเกมตลาดน้ำไทยนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าวันนี้นะครับผมจะเกลือหรือเปล่านะฮะ นะซึ่งตลาดน้ำไทยนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นแบบช่วงประมาณ สายๆบ่ายๆเนาะนะครับประมาณ สิบโมง เก้าโมงแล้วก็แบบบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยนะครับเป็นเกมที่แตกดีมากแล้วก็ช่วงยิ่งดึกๆแบบทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยโอ้โหตลาดน้ำคือแบบมาดีมากครับเพื่อนๆมาผม ซื้อ free spin นะครับ bet หกสิบบาทไปเลยนะฮะ มาดูกันนะครับซื้อไป สี่พัน บาทนะเพื่อนๆ โอเคตอนนี้ scatter สี่ตัวแล้วนะครับมาอีกห้าตัวเปล่าโอเคนะครับ scatter ห้าตัวสิบสี่ free spin ครับเพื่อนๆมา มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้เข้าวายเยอะแค่ไหนครับเพื่อนๆ เกมนี้บอกเลยว่าผมชอบนะเป็นเกมที่ปล่อยวายมาดีมากเลยนะ แต่ว่าถ้าได้ไหลเนาะโอ้โหคือแบบสุดจริงๆอ่ะเกมเนี้ย นี่นะครับวายมานะครับแบบวายล็อกอะไรเงี้ยนะครับล็อกสองล็อกสามอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นปะ ดูดีนะครับนี่ล็อกไว้แบบนี้ โอ้โหสวยเลยนะครับ หนึ่งพัน ปลาหมึกปลาหมึก มีโอกาสเปล่า เอ โอ้โหนะครับน่าจะเข้าตัว A นะ ถ้าเข้าตัว A นี่สวยเลยเพื่อนๆนะ อืมจะได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ อุ๊ยสวยอยู่เอาได้อยู่นะครับ A เข้า A ไม่เข้าอีกแล้วนะฮะ อืม ไม่ได้ดั่งใจเลยเพื่อนนะ ไปครับเหลือหกรอบไป ซื้อ สี่พัน นะฮะจะได้คืนมาเท่าไหร่ตอนนี้ได้คืนมา สองพัน แล้ว นะฮะเหลืออยู่ห้ารอบเอ้ยมีโอกาส โอ้โหชมพู่ นิดเดียวนะฮะนิดเดียว ก็เสียดายนะฮะ ไปต่อนะฮะ สิบเข้านั่นแหละสวยนะฮะตอนนี้คูณสิบสามไปแล้วนะ เฮ้ยคูณเยอะขนาดนี้คือแบบว่าถ้าแบบไหลสักรอบหนึ่งดีๆหน่อยนะโอ้ย นะไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะ หรือจะเชื่อเลยแหละนะครับว่าจะได้กำไรขนาดไหนอ่ะเออ โอเคนะครับผมซื้อ สี่พัน ได้คืนมา สี่พัน นะฮะไม่ขาดทุนครับเพื่อนๆโอ้ได้กำไรสองบาทเออ ดีไหมล่ะนะฮะ ซื้อ สี่พัน ได้กำไรสองบาทนะโอ้โห ดีจัดดีจัด เอางี้ ผมซื้อต่อเลย เอา bet สี่สิบบาทแล้วกันนะครับ bet สี่สิบ bet สี่สิบนะฮะมาดูว่าจะบวกไหมนะฮะวันนี้ เอาให้ได้ครับวันนี้มา สิบสอง free spin ไปครับเพื่อนๆสิบสองรอบครับ รอบนี้ได้สี่ scatter เท่านั้นเองนะครับรอบที่แล้วได้ห้าเนาะ bet สี่สิบครับรอบนี้ ซื้อไป สามพัน ครับเพื่อนๆนะ เออสวยสวยเลยนะครับสวยเลยนั่นแหละนั่นแหละสวยเลยโอ้โห นั่นแหละครับ สองพันสองร้อยแปดสิบหก มาอีกนั่นเลยครับหกร้อยสี่สิบมาอีก ไหลไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบมาอีกอือนะฮะ โอ้โหคือแบบลายมันดีมากนะฮะ โอ้ถ้าแบบคูณมันสูงกว่านี้นิดนึงนะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าครับจะได้ขนาดไหน นะครับ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับเพื่อนๆมาตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วเหลือตั้งเก้า free spin ครับเพื่อนๆลุ้นกำไรกันยาวๆครับตอนนี้ เออมาดิ มาดิ ไปครับเหลือเก้าฟรีกับคูณเก้าไปตอนนี้ อย่าปล่อยทิ้งนะเว้ยนะฮะ เสียดายของ เฮ้ยปล่อยทิ้งไปแล้วสามรอบโอ้โหสี่รอบ เฮ้ยห้ารอบเลยเหรอ โอ้โหหกรอบเลยอ่ะ เจ็ดรอบ แปด โอ้โห ไหลทิ้งไปเลยนะครับเก้ารอบที่เหลือ โอ้โหได้มา สามพันหกร้อยสี่สิบหก บาท โอ้โคตรเสียดายนะฮะโอ้เก้า เก้าที่เหลือนี่คือแบบ มันควรได้นะเพื่อน โอ้โหโคตรเสียเซลล์อ่ะ ซื้อเลยแล้วกันวะเบ็ดหกสิบอ่ะ สี่พันห้าร้อยไป อืม โอ้โหคือแบบมันมันก็เกินไปอ่ะเพื่อนๆนะครับ คือแบบมันควรได้เนาะ เบ็ด <laughs> มันเหลือตั้งเก้ารอบเลยนะเพื่อนๆโอ้โหมึงไหลให้กูสักรอบก็ยังดีนะ โอ้โหเสียดายนะฮะโอ้โคตรเฟลอะไป ไม่เป็นไรครับเราเล่นต่อได้ครับตอนนี้ มาลุ้นใหม่แล้วกันนะครับไม่มีอะไรเยอะเออมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองไป เออมาครับสองร้อยเจ็ดสิบไป มาอีกดิมาอีกดิ มาอีกดิมึงไหลมารอบเดียวก็ได้มา ขอแบบรอบเดียวแบบจัดจ้านไปเลยอ่ะ อือ เริ่มเริ่มอุ่นแล้วนะเพื่อนๆนะครับหัวเริ่มอุ่นแล้วตอนเนี้ย โอ้โหดูดิ โอ้ดูมันดินะฮะโอ้ยแปดร้อยสี่สิบไว้ได้อยู่นะ เนี่ยมึงมึงแบบไหลมาขนาดแค่นี้ก็ได้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ควรไหลทิ้งอ่ะนะครับเก้ารอบที่เหลือนะเพื่อนๆนะครับมันก็เกินไปนะฮะ โอ้ ดูดิ คือแบบไหลสักนิดก็ยังดีอ่ะ โอ้ย เหลือสองรอบครับตอนนี้ เออมาร้อยแปด มารอบสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดนะฮะ อย่างได้อยู่ มา เออมามาอีก นั่นแหละครับสวย อ่ะสวยครับโอ้ยห้าพันสี่ร้อยหกสิบ อืมนะครับมาช็อตสุดท้ายด้วยนะเพื่อน โอเคโอเคนะครับนะโอ้ดอกสุดท้ายด้วยนะนะครับผมมาให้เฉยเลยนะเพื่อนนะ เออก็ดีแล้วแหละนะครับผม คือเสีย self กับกับรอบที่แล้วอ่ะนะฮะโอเคก็จบไปที่ แปดพัน นะ นะครับล่ะได้เท่าไหร่เนี่ย จบไปที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบ บาทครับเพื่อนๆ โอเคครับตอนนี้นะครับทุน หกพัน บาทก็ได้กำไรมา หกพัน บาทแล้วนะครับนะผมก็ไม่ขอลิงก์ต่อแล้วเนาะหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันเองนะครับไม่ได้จับมือใครเล่นนะครับเพื่อนๆนะใครอยากเล่นก็ไปเล่นกันเองได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปเลยแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.